สวัสดีครับนักเรียน ชั้นม สอง ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ครูก็จะมา เปรียบเทียบเนาะระหว่างวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์นะครับ อ้าวครูนะครับ อ่าระหว่างวิศวกรรมกับวิทยาศาสตร์มันก็อยู่ด้วยกันนี่ อืมมันก็สัมพันธ์กัน ทำไมมันจะมีความแตกต่างกันด้วยเนี่ยพวกหนูเรียนมาแล้วเนี่ย stream ที่ครูสอนเนี่ย ใช่ไหม S นี่ก็คือวิทยาศาสตร์ T ก็คือเทคโนโลยี E ก็คืออ่าวิศวกรรมอะไรประมาณเนี้ย A นี่เพิ่งเพิ่มมาเนี่ยเพิ่งเพิ่งเรียนมาเนี่ย A ก็คือ Art คือศิลปะเนี่ย อืมแล้วก็ อ่าแล้วก็ M เนี่ยก็คือคณิตศาสตร์มันก็อยู่ด้วยกันนี่มันก็สัมพันธ์กันมันจะแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างกันตรงที่กระบวนการเนาะ อืมกระบวนการให้นักเรียนไปดูหน้าที่สามสิบสาม ในหนังสือเอาหนังสือไปด้วยไหมเนี่ย เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์เนาะของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และ วิทยาศาสตร์ นะมันจะมีกระบวนการของมันที่มันแตกต่างกัน และเหมือนกันนะครับวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสังเกตเห็นไหมเนาะแล้วก็ วิศวกรรมก็จะเป็นนำนำวิทยาศาสตร์พวกนี้มาใช้เนาะสังเกต อันนี้สังเกตแล้วก็ ก็จะเป็นพวกสร้างทฤษฎีต่างๆขึ้นมาเนาะสร้างกฎสร้างอะไรพวกนี้ขึ้นมาแล้ววิทยาวิศวกรรมเนี่ยก็จะนำพวกกฎ ต่างๆใช่ไหม อ่านำพวกกฎพวกทฤษฎีต่างๆพวกอะไรพวกเนี้ยมาใช้นะครับเป็นวิศวกรรมมันก็จะวนแบบเนี้ยเนาะ อ่ะดูหนังสือของเราก็แล้วกันนะครับว่าเออมันมันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ะกระบวนการทางวิศวกรรมดูนะก็จะเป็นกระบวนการ คือทำให้มันซ้ำแล้วมันต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นการศึกษาเป็นการวิจัยใช่ไหมแล้วก็เป็นอ่าเป็นขั้นเป็นตอนเนาะแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นอ่าเกิดจากการสังเกตก่อนแล้วก็สมมติฐานแล้วก็ศึกษาวิจัยแล้วก็ แล้วก็ทำไปตามขั้นตอนเนาะขั้นตอนของอ่า วิศวกรรมกับ วิทยาศาสตร์ก็แตกต่างกันนะครับมันก็จะมีหกขั้นตอนในหนังสือของเรานะอ้างในหนังสือนะ อันอื่นก็อาจจะ มีสี่ขั้นตอนก็ได้นะครับแต่ว่าของของเราจะมีประมาณหกขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็ของเราก็จะ อ่าระบุปัญหาก่อนถูกต้องไหม ระบุปัญหาก่อนนะถ้าเกิดเป็นวิศวกรรมจริงๆระบุปัญหาแล้วก็รวบรวมข้อมูลที่มันเกี่ยวกับปัญหานั้นแล้วก็เป็นการออกแบบเป็นการดีไซน์แล้วก็การวางแผนใช่ไหมแล้วการทดสอบทดสอบได้ผลไม่ได้ผลเราก็จะวนกลับมาออกแบบใหม่นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนได้ได้ได้ในที่สุดก็จะเป็นการนำเสนอใช่ไหมนำเสนอผลงานต่างๆส่วนของนะครับส่วนส่วนของวิทยาศาสตร์จริงๆก็จะเป็น การตั้งคำถามก่อน เป็นพวกขี้สงสัยก่อนเนาะสงสัยเอ๊ะมันคืออะไรยังไงก็ตั้งคำถามก่อน แล้วก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมานะครับ สมมติฐานอ่าสมมติฐานแล้วก็ แล้วก็ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบสมมติฐาน เมื่อตรวจสอบเสร็จ อ่ะแล้วก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จสรุปสรุปแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับสมมติฐาน ถ้าเกิดไม่ตรงหรือตรงหรือไม่ตรงยังไงก็กลับมาทำใหม่ใช่ไหมอ่าก็ก็ทำเสร็จ ทำเสร็จแล้วก็สรุปผลอีกทีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยคืออันนี้เอามาเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับสมมติฐานที่ว่าเราตั้งไว้อะไรประมาณเนี้ยเนาะอาจจะไม่วนก็ได้อาจจะสรุปไปเลยก็ได้ของวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์น่าจะสรุปเลยว่าเออมันมันตรงหรือไม่ตรงกับอ่าสมมติฐานอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อ่ะมาดูนะครับการเปรียบเทียบนะครับอ่ะมันก็ถ้าเกิดใครไม่ไม่สามารถที่จะ อ่านเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาไทยได้เนี่ย เนาะมีคนประเภทที่เอ่ออินเตอร์หรือว่าอะไรเงี้ยครูก็จะมีภาษาอังกฤษให้ดูก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ วิศวกรรมเนี่ย create นะครับ แล้วก็สร้างสร้างอ่าสร้างด้วยปัญหาปัญหาแล้วก็เป็นความต้องการของมนุษย์เห็นไหม human name human need อะไรประมาณเนี้ยส่วนอ่าของวิทยาศาสตร์จริงๆก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอ่าพวกอ่าพวกความรู้เห็นไหม knowledge อะไรพวกเนี้ยคือพวกเนี้ยคือ คือต้องการอ่า ค้นหาทฤษฎีค้นหาความรู้ต่างๆ อะไรประมาณเนี้ยส่วนคำถามนะครับ key key question นะเขาก็จะเป็น how to make อ่ะ เฮ้ยเราจะสร้างอะไรดีอะไรเงี้ยดูดู this อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ประมาณ why ของของวิทยาศาสตร์ก็คือ why นะครับเฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น why is this so อะไรประมาณเฮ้ยมัน มันใช่หรือเปล่ามันอะไรเงี้ยคือในฝั่งนี้จะเป็นคนที่สงสัย อืม ฝั่งนี้จะเป็นพวกชอบช่วยเหลือ เออพวกอ่า engineer เออพวกวิทยาศาสตร์อะไรพวกไอ้ไม่ใช่พวกวิศวกรรมอยากจะช่วยเหลือเขาเห็นปัญหาแล้วอยากช่วยเหลือ เป็นการ create งานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเนาะ อันนี้เป็นคนขี้สงสัยมันคืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้อืม เอา นะครับอะไรประมาณเนี้ย อืมเสร็จแล้วก็อ่า process ก็คือกระบวนการกระบวนการ <coughs> ของวิทยาศาสตร์จริง ๆ ก็ อ่ะกระบวนการของ อ่าของของ วิศวกรรมก็จะเป็นเริ่มเริ่มจากการกำหนดปัญหาก่อนเนาะของเราก็จะเป็นกำหนดพวกกำหนดปัญหาพวก อ่าแล้วก็มาออกแบบออกแบบก็ prototype ที่ครูเคยสอนใช่ไหมเออแล้วก็สร้างต้นแบบขึ้นมา แล้วก็ทดสอบ อ่าแล้วก็ทดสอบอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็เสร็จแล้วก็วนกลับมาอีกทีหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยเออสร้างสร้างแล้วก็วนขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม อ่าสร้างแล้วก็วนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่มีสิ้นสุดของวิศวกรรมนะครับคือเราแก้ไขได้เรื่อยๆอืมอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยอืม ก็เปลี่ยนมาเป็นแท็บเล็ตเปลี่ยนเป็นอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะเลยก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะพวกวิศวกรรมนะครับ แล้วก็ส่วน วิทยาศาสตร์ก็จะหยุดเลยนะคือสรุปแล้วเสร็จ เสร็จแล้วก็หยุดเลยเนี่ยคือเริ่มเริ่มจากขี้สงสัยก่อนตั้งคำถามก่อนแล้วก็ตั้งสมมุติฐานพอตั้งสมมุติฐานเสร็จแล้วก็ทดลองทดลองแล้วก็วิเคราะห์วิเคราะห์เสร็จแล้วก็สรุปผลอะไรประมาณเนี้ยว่ามันตรงกับสมมติฐานหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือ กระบวนการต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งที่สิ่งที่ได้สิ่งที่ได้ระหว่างวิทยาศาสตร์กับวิศวกรรมจริงๆนะครับสิ่งที่เอาคำมาเอาคำที่ออกมาก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่ามันก็จะเริ่มก็จะเป็นพวกเทคโนโลยีใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยจะเป็นเทคโนโลยีเป็นอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นอ่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย product นะซอฟต์แวร์อะไรประมาณเนี้ย อะไรประมาณนี้แล้วก็ อ่าระบบงานต่างๆอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็จะเป็นอ่าทางวิศวะวิศวกรรม ส่วนทางวิทยาศาสตร์ก็เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับกฎต่างๆอืมแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับพวกธรรมชาติอะไรพวกเนี้ยนะครับผมอืมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ มันสัมพันธ์กันยังไงนะครับอ่า relationship อืม relationship นะครับมันสัมพันธ์กันยังไงแบบไหนระหว่างวิทยาศาสตร์ <coughs> กับวิศวกรรมนะครับอ่ะวิศวกรรม create เนี่ยคือสร้างสร้างมาละสร้างพวกเทคโนโลยีต่างๆโดยการนำความรู้นะครับนำความรู้ต่างๆเนี่ยอ่ากฎต่างๆอะไรพวกนี้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์คือเราก็มาสร้างนะครับ อ่าแล้วก็ วิทยาศาสตร์ก็ อาศัยอาศัยเทคโนโลยีพวกนี้ <coughs> มาใช้เพื่อ อ่ะตอบโจทย์ตอบปัญหาพวกเนี้ย Why is it so อ่ามันตอบโจทย์ยังไงก็คือถ้าเกิด อ่าแบบพวกกล้องจุลทรรศน์หรืออะไรพวกเนี้ยที่มัน นำนำพวกวิศวกรรมเนี่ยพวกเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้นะครับแล้วก็มันก็จะวนมีความสัมพันธ์กันแบบนี้นะครับผม อ่ะมาดูภาษาไทยก็แล้วกันเนาะภาษาอังกฤษอ่าบางคนอาจจะ อ่ะบางคนอาจจะได้แหละเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวให้ดูภาษาไทยก็แล้วกัน เนาะ อ่าภาษาไทยเป็นการเปรียบเทียบระหว่างวิศวกรรมนะครับแล้วก็วิทยาศาสตร์เนาะ วิศวกรรมก็เป็นการออกแบบนะครับ ก็สร้างสรรค์ใช่ไหมแล้วก็แก้ไขปัญหา แล้วก็เป็นความต้องการของมนุษย์ถูกต้องไหมมันก็เป็นระบบไปเงี้ยเนาะอันนี้คือเป้าหมายเสร็จเสร็จแล้ววิทยาศาสตร์ก็คือการค้นพบเนาะการค้นหานี่แหละไม่ใช่ค้นพบหรอกอ่าค้นค้นเข้าใจนะครับ แล้วก็การแสวงหาเป็นพวกที่สงสัยอ่าสงสัยว่าอะไรคืออะไรอะไรประมาณนี้ก็คือเราจะสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร อ่ะไม่ใช่เราจะสร้างมาทำ อ่าเราจะสร้าง ทำสิ่งนี้ได้อย่างไรนี่ how is to make do this อะไรประมาณนี้แล้วก็ประมาณ แล้วก็เอ้าทำไมอ่ะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นคนสงสัยอ่ะทำไมสิ่งนี้ถึงจะเป็น ถึง จึงเป็นเช่นนี้อะไรประมาณนี้ why is this so อะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ ก็อันนี้ทางนี้ก็เป็นคน ถามคนช่างสงสัยอันนี้ทางนี้ก็คือเป็นคนชอบแก้ไขปัญหาอะไรประมาณนี้สองฝั่งนะครับ วงจรออกแบบนะครับออกแบบอาจจะไม่ตรงในห้าเขาเรียกว่าหกขั้นตอนใช่ไหมหกขั้นตอนของวิศวกรรมแล้วก็วิทยาศาสตร์ที่เราเรียนแต่ว่าดูคร่าวๆมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ปรับปรุงตัวนี้มันก็จะเริ่มไปไปสรุปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ก็ก็คือ กำหนดปัญหาก่อนแล้วก็รวบรวมข้อมูลเนาะของเราแล้วก็ออกแบบแล้วก็สร้างสร้างต้นแบบแล้วก็ ทดสอบทดสอบเสร็จแล้วก็วนไปเรื่อยๆถูกต้องไหมปรับปรุงก็วนไปเรื่อยๆอันเนี้ยวิศวกรรมเนี่ยคือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับในการแก้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างเช่นบ้านของเราเนี่ย อ่าพอถึงเวลาเราก็ต้องแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงก็วนไปเรื่อยๆตึกราบ้านช่องอะไรพวกไฟฟงไฟฟ้าอะไรประมาณนี้คือมันจะต้องแก้ไขอ่ะอืมก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆวิศวกรรมจะ วนซ้ำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะ วิศวกรรมของเรานะครับผมส่วนวิทยาศาสตร์จริงๆก็คือจะสังเกตสมมุติแล้วก็ตั้งสมมติฐานนะครับครั้งแรกสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามแล้วก็สมมติฐานเนาะใน ในหนังสือของเรานะอันนี้คือเขาสรุปมาแค่นี้เฉยๆเนาะแล้วก็ทดสอบเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์เสร็จแล้วก็สรุปเลยนะครับว่ามันตรงสมมติฐานหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ไม่อาจจะไม่วนซ้ำเหมือนกับ อ่าวิศวกรรมของเรานะครับอ่าวิทยาศาสตร์ก็จะ หยุดอยู่ตรงที่สรุปนะครับสรุปแล้วก็การสร้างทฤษฎีนะครับ เอาต่อมานะครับอ่า ผลลัพธ์ผลลัพธ์ก็จะเป็นนั่นแหละเนาะเป็นผลิตภัณฑ์นั่นแหละเครื่องมือต่างๆนะอันนี้เป็นของ วิศวกรรมก็จะเป็นเครื่องมือพวกซอฟต์แวร์พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ส่วนของวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นกฎ นะครับเป็นหลักการเป็นทฤษฎีนะครับอ่าแล้วก็การอธิบายเหตุการณ์ปรากฏการณ์ของธรรมชาตินะครับผม อ่า ความสำเร็จและคุณค่าอะไรประมาณนี้ก็ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับประสิทธิภาพคุณภาพอะไรความถูกต้องความ สอดคล้องนะครับอ่ะมาดูความสัมพันธ์กันดีกว่านะครับความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาศาสตร์กับวิศวกรรมนะครับถ้าเกิดไม่มีวิทยาศาสตร์ก็จะไม่มีวิศวกรรมถ้าเกิดไม่มีวิศวกรรมก็จะไม่มีไม่มีวิทยาศาสตร์อืมถูกต้องไหมวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ วิทยาศาสตร์ก็จะนำหลักการพวกเนี้ยเนี่ยกฎฟิสิกส์กฎเคมีอะไรพวกเนี้ยคือให้ให้นำวิศวกรรม วิศวกรรมจะนำกฎพวกเนี้ยเนี่ยพวกเคมีพวกอะไรพวกเนี้ยการคำนวณออกแบบต่างๆเนี่ยมาใช้นำหลักของวิทยาศาสตร์มาใช้นะครับส่วน วิทยาศาสตร์ก็นำเครื่องมือต่างๆจากวิศวกรรมมาใช้นะครับอย่างเช่นเนาะกล้องจุลทรรศน์นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ เครื่องเร่งอนุภาคอะไรต่างๆพวกเนี้ย ที่วิศวกรรมสร้างขึ้นมานะครับมันก็จะมีความสัมพันธ์กันแบบนี้นะครับ อ่ะจบไปแล้วนะครับการเปรียบเทียบเนาะ อ่า วิศวกรรม วี เอส วิทยาศาสตร์นะครับก็จบไปแล้วนะก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวหน้าคราวหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับ เสียงเนาะการกำเนิดเสียงหรือว่าอะไรต่างๆเนาะ ก็ชั่วโมงหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะอืมสงสัยอะไรก็ถามครูในช่วงเปิดเทอมเอาก็ได้นะครับว่าเอ้ย ขาดตกบกพร่องตรงไหนให้เอาหนังสือมาเปิดดูนะอืมหนังสือเอาไปเอากลับบ้านกันหรือยัง หรือว่าเอาไปเก็บไว้ที่ไหนนักเรียนม สอง นะครับพอไปสอบมาเฮ้ยมันสอบไม่ได้อ่ะ อืมก็ไม่ได้เอาหนังสือไปนี่ไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเลยอะไรประมาณเนี้ย เปิดเทอมมาอาทิตย์เดียวการเตรียมตัวมันอาจจะไม่ทันนะอืม งั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะเกี่ยวกับอ่าการเปรียบเทียบนะครับวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์เนาะ วี เอส วิทยาศาสตร์ โอเคครับจบ สวัสดีครับ